สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีระพลนะฮะ YouTube เด็กเก็บบอล duscore แล้วก็ทีเด็ดป๊อปทุกท่านเลยนะครับเมื่อคืนนี้เดเบฟซุปเปอร์คัพเป็นชัยชนะของ บาเยิร์นมิวนิกฮะผมให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปนะครับ ลองไปดูใน TikTok ที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับเราจะทราบว่าทำไมทางฝั่งของบาเยิร์นถึงเอาชนะได้ครับดอร์ทมุนด์มันพลาดกันเองหมดเลยแล้วก็ดอร์ท มาเนลนอยเออร์เซฟสุดยอดจริงๆกับ2การเซฟระดับโลกทั้งมาโครอยส์แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะฮะสุดท้ายพลาดไปมี5สิ่งที่ได้จากเกม ที่ดอร์ทมุนด์แพ้บาเยิร์นลองไปดูใน TikTok ชื่อผมได้ป๊อปวีระพลครับเชิญชมเลยฮะ อ่ะมาคู่ของเราเมื่อวานนี้แชมเปี้ยนส์ลีก ผมมีทำนายถูกคู่โมนาโกที่ไม่ชนะนะแล้วก็เรดบูลซาบวกชนะ2-1นะครับแต่ว่าบาเยิร์นผิดไปผมให้ดอร์ทมุนด์บาเยิร์นชนะได้ 3-1 นะครับอ่ะมาวันนี้ครับผมไปเดอะแชมเปี้ยนชิพล้วนๆเลยแล้วกันฮะน่าสนใจมากวันนี้บอลเตะวันพุธเนี่ยเดอะแชมเปี้ยนชิพเตะกันเรียงหลายคู่เลยนะครับผมไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ก่อนครับทีมของเวนรูนี่ฮะออกไปเยือนเฮาซิตี้แกะเจอเสือนะครับผมดูทรงแล้วลูกทีมของเวนรูนี่เนี่ยแม้ว่าเกมล่าสุดอาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่รูนี่ไปปรับจูนแก้มาเนี่ยผมว่าเกมรับเขาเหนียวขึ้นนะครับวันนี้เจอกับเฮาซิตี้ครับซึ่งเฮาซิตี้เป็นต่อด้วยนะครับดาร์บี้ไม่แพ้ก็กำไรแล้วเพราะฉะนั้นผมชอบแกะเขาเหล็ก นะครับ The Rams หลายคนเอ๊ะทำไมแกะมันไม่ใช่ sheep เหรอนะฮะคือแกะตัวผู้ของอังกฤษเขาชื่อว่า lamb ครับ RAM นะฮะวันนี้ The Ram ไม่แพ้ครับอย่างน้อยๆมีเสมอครับ สำหรับ Hull City กับ Derby ผมให้ 1-1 นะครับไปที่คู่ Big Match ก็คือ West Brom เจอเชฟยูฮะ The Baggies กับ The Blade ดาบคู่เจอ The Baggies คือ2ทีมที่ร่วงมาจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ยังคงรักษาทรงได้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้ปีนี้ลีกอังกฤษถ้าเป็นทีมที่เล็กๆลงมาไม่นับเชลซีไม่นับแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้อะไรเงี้ย ตัวผู้เล่นนี่แทบจะเดิมๆหมดเลยครับเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อตัวผู้เล่น ไม่มีตังค์ซื้อนักเตะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ตกชั้นลงมาและยังรักษาตัวผู้เล่นได้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นชั้นได้ในปีเดียว วันนี้ผมให้คู่นี้เสมอกันอย่างสุดมันครับทั้งเชฟยูแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ คู่สุดท้ายคู่นี้ก็น่าดูโบโรครับมิดเดิลสเบลอเจอกับ Queen's Park Ranger Queen's Park Ranger ผมยังคงย้ำว่าเล่นดีมากๆปีนี้มีลุ้นขึ้นชั้น1ใน6แน่ๆผมให้ Queen's Park Ranger ชนะเลยครับในการเป็นทีมเยือนครับพอชนะ3คู่วันนี้เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะฮะค่ำคืนวันพุธ ทีมของรูนี่ครับดาร์บี้ไม่แพ้เฮา นะครับเชฟยูเสมอเวสต์บรอมและ ควีนส์ปาร์คชนะโบโรนะครับ3คู่วันนี้จัดไปครับทีเด็ดป๊อปทุกท่านเลยนะฮะ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยครับใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลขอเข้ามาฮะ นี่คือโปรแกรมที่จะช่วย วิเคราะห์มันแม่นกว่า 80% ใครเล่นหุ้นต้องมีโปรแกรมวิเคราะห์หุ้นใครดูฟุตบอลต้องมีโปรแกรมวิเคราะห์บอลมันช่วยคุณได้ใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ